เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Identity V นะครับแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นอ่า Tom and Jerry นั่นเองนะครับเอาไว้ไปเล่นฆ่าเวลากันได้นะครับเกมนี้นะฮะซึ่งใครที่รอ Marvel อัปเดตหรือว่ารอ Marvel มีอะไรใหม่ๆ ก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ไปฆ่าเวลาไปรอ Marvel กันได้นะครับ นะครับตอนนี้ผมก็เลือกเป็นอ่าเจอรี่นะครับมันก็จะมีทอมนะครับกับเจอรี่นะครับเจอรี่เนี่ยก็จะมีหน้าที่อ่าหาชีสนะครับหาชีสเข้ารังตัวเองนะครับส่วนทอมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ขัดขวางประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะมารีวิวนะครับเป็นตัวที่มีชื่อว่านักสืบเจอรี่นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันเล่นฟรีด้วยไงนะครับคือมันดีกว่าตัวเจอรี่ธรรมดามากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับมี skill ด้วยนะครับก็คือว่านักสืบเจอรี่เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะซ่อนกายของเขาได้นะฮะพอ skill นี้เลเวลที่สองเนี่ยเขาก็จะซ่อนได้นานขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีก skill หนึ่งกันนะฮะ skill ติดตัวนะครับเขาสามารถที่จะดูตำแหน่งของทอมได้ในแผนที่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับและขณะที่เขากำลังขนชีสเนี่ยนะครับทอมไม่สามารถจะมองเห็นได้ในแผนที่นะครับกดไปเลยดีกว่านะครับไม่รอช้านะฮะก็อาวุธเนี่ยผมใส่เป็นระเบิดไปนะครับเพราะว่ามันยังเปลี่ยนไม่ได้นะฮะเสียงผมเนี่ยอาจจะพูดไม่เต็มที่ก็ขอโทษด้วยละกันพอดีว่าผมไม่สบายนะฮะจัดไป สำหรับใครที่เล่นเจอรี่นะครับเจอรี่เนี่ยเขาก็จะมีเวลาให้เราหนึ่งนาทีนะครับในการสำรวจนะครับก่อนที่จะเริ่มเกมนะก็คือว่าเราจะต้องขี่อ่าเป็นหุ่นยนต์หนูนะครับนี่เลยนะครับหุ่นยนต์หนูนะครับเราจะต้องขี่ออกไปสำรวจนะครับว่าในแผนที่เนี่ยนะครับในห้องแต่ละห้องเนี่ยเขาจะมีอะไรมาบ้างนะครับมันจะมีชีส drop อยู่ใน map ตรงไหนนะครับโดยชีสเนี่ยที่เราจะต้องไปเก็บเนี่ยนะครับแล้วก็มีพวกอ่าสิ่งของอะไรบ้างนะครับมีเค้กอะไรเค้ก อี เอ็กซ์ พี อะไรบ้างนะครับนี่เราก็มาสำรวจได้นะครับนี่ก็จะเป็นเค้ก อี เอ็กซ์ พี นะครับเวลาเรากินไปเนี่ยนะครับเขาก็จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เรานะครับ พอ อี เอ็กซ์ พี เราเต็มนะครับเลเวลมันก็จะอัพพออัพเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะตีบวก skill เราได้นะครับคล้ายๆเกม MOBA เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสำรวจเรื่อยๆนะตรงไหนที่มันเป็นแบบ มุมมืดๆนะครับ ข้างนอกเราโดนแล้วนะ <laughs> เจอรี่ทีมเราโดนแล้วฮะคนหนึ่งฮะ ระหว่างที่เราสำรวจเนี่ยนะครับเราก็ต้องคอยระวังเจ้าทอมด้วยนะครับเจ้าทอมเนี่ยจะมาตีหุ่นยนต์หนูเราได้นะครับ โอเคแล้วอีกสิบสองวินะครับเดี๋ยวผมขอสำรวจข้างบนก่อนแล้วกันนะครับเผื่อจะมีนะฮะ มีไหมเอออ้าวนี่ไงครับผมเจอแล้วนะฮะกับชีสนะครับนี่เลยนะฮะเป็นชีสอย่างนี้เลยนะครับสีเหลืองๆนะครับโอเคได้เวลาเริ่มเกมละ จัดไป แหมตอนนี้ผม พูดดังไม่ได้นะฮะเจ็บคอนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปโผล่ห้องรับแขกแล้วกันเนาะ โอเคไปเลยครับห้องรับแขกของเรา ดูซิ อ่าตรงนี้เป็นโอ้ ดูเหมือนว่าทอมเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งนึงนะครับอีกห้องฝั่งนึงนะเดี๋ยวผมจะไป support เพื่อนแล้วกันเนาะหาอาวุธก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอานี่ไงครับเจอลูกกอล์ฟพอดีเลยนะฮะเดี๋ยวเอาลูกกอล์ฟไปถล่มเจ้าทอมกันดีกว่า ไปครับไปลุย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 ตอนนี้กำลังบวกกันกับเพื่อนสนุกเลยนะนะครับโอเค ผมว่าแม่งต้องโผล่ออกมาแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวเราใช้ skill หายตัวไปก่อนนี่ไงแม่งไม่เห็นกูปาไปครับนี่เรียบร้อยหนีแล้วกู หนีฮะหนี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 โอเคครับ อ่านะฮะพอดีเลยเพื่อนเอาชีสมานะครับเราก็จะต้องมาอ่าเป็นดันชีสนะครับเข้าไปในรังของเรานะฮะ ยิ่งเราช่วยกันเนี่ยนะครับก็คือชีสมันก็จะเข้าไวขึ้นนะครับคล้ายๆกันกับพวกเกม Identity V เลยนะฮะที่เราจะต้องปั่นเครื่องปั่นไฟนะฮะโอเคจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนะครับ
A teammate has
อ่ะเรียบร้อยครับผมไปฮะตอนนี้นะครับกำลังโซโล่กันเลยนะฮะห้องข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน นะครับไปข้างบนดีกว่านะครับข้างบนเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะน่าจะมีนะเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่านะฮะเราไม่ไปคนเดียวนะครับโอเคเราจะเล่นแบบขี้ขลาดตาขาวนะฮะ เพื่อนน่าจะอ่านี่ไงเจอแล้วครับผมข้างบนนะฮะมีชีสนะครับโอเคตรงนี้มีเค้กนะครับ เค้กเนี่ยเวลาเรากินเนี่ยนะครับเราก็จะอ่าเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับเราก็จะ buff ให้เราเนี่ยอ่าวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมดันช่วยเพื่อนก่อนละกันเนาะจัดไปนะฮะมาค่อยๆไม่ต้องรีบเพื่อนไม่ต้องรีบตอนนี้ทอมอยู่ข้างล่างนะครับทอมกำลังโซโล่กันกับเจอรี่อีกตัวข้างล่างเลยนะแม่งไม่ไปไหนเลยอะทอมนะครับเหลือชีสอีกสองอันนะครับที่เราจะต้องดันนะฮะโอเคไปช่วยข้างบนก่อนนะครับข้างบนนี่รู้สึกว่าน่าจะไม่มีใครนะฮะมีแต่เพื่อนทอมแม่งอยู่ข้างล่างกันกำลังโซโล่กันเลยนะฮะ โอเคเพื่อนเอามาแล้วครับคือ ชีสเนี่ยกับ ห้องที่เราจะเอาไปเก็บเนี่ยบางที่บางแมตช์เนี่ยมันก็จะอยู่คนละห้องกันนะเราก็ต้องคอยระวังด้วยอู้นี่ไงกูว่าละ กูหนีแล้วกู ไม่อยู่ละไม่อยู่ละหนีหนีหนีปิดห้อง เฮ้ยปิดไม่ทันว่ะโอ้โหแม่งตามกูด้วยนี่ครับจุกจุกจุกครับนี่ฮะจุก หนีครับโอ้โหเรียบร้อย <laughs> มันอยู่ข้างบนว่ะหายตัวหายตัวอ่าหายตัวแล้วครับผม เนี่ยนะครับตัวนี้มันดีอย่างนี้แหละนะครับนักสืบนะฮะมันหายตัวได้มันโคตรเจ๋งเลยนะครับ โอเคขึ้นข้างบนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยากได้อ่าเค้กกินมากเลยตอนนี้เลือดแม่งเหลือครึ่งเดียว เหรียญเดียวแล้วครับสำหรับการดันชีสนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วพอเราดันชีสเข้าจนครบแล้วเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องมาช่วยกันนะครับทำลายประตูตรงนี้นะครับก็คือช่วงท้ายเกมเนี่ยมันก็จะชุลมุนหน่อยนะฮะก็คือเราจะต้องหาสิ่งของนะครับอย่างเช่นแก้วเนี่ยนะครับเราสามารถจะเอามาปาได้นะครับพวกแจกงแจกันเนี่ยนะครับเนี่ยลูกลูกกงลูกกอล์ฟเนี่ยเราสามารถจะเอามาปาให้เจ้าอ่าประตูมันแตกได้นะครับ เดี๋ยวขอขึ้นดีๆก่อนนี่ครับตรงนี้เลยนะครับปาให้มันแตกไปนี่ครับ ตรงพวกจานผลไม้เนี่ยเราก็สามารถจะปาได้นะนะครับก็ต้องรอมัน cooldown ก่อน บอกเลยว่าตอนนี้แม่งโคตรชุลมุนอะนะฮะ เดี๋ยวเราจังหวะดีๆก่อนนะครับมันก็ใกล้จะแตกแล้วนะครับ ใกล้จะแตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับนี่นะครับเราสามารถจะปาได้นะครับตรงถ้วยผลไม้นะฮะ โอ้โหหลบหลบนะครับอุ้ยใกล้จะแตกแล้วว่ะอีกนิดเดียวเฮ้ยอีกนิดเดียว อื้อเรียบร้อยไม่แตกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับรอจังหวะดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าประตูมันแตกเนี่ยเราก็ชนะเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยชนะนะครับหนูชนะเรียบร้อยนะครับแม่สนุกจริงๆนะผมบอกว่าเกมนี้มันสนุกมากอ่ะและแบบมันเล่นคลายเครียดได้นะครับมันไม่เหมือน Identity V ที่แบบเราเล่นไปด้วยเราต้องระแวงน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเกมเนี้ยมันแบบเล่นแบบสนุกอะนะครับบอกเลยนะฮะ ไปไปโผล่ห้องไหนดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปโผล่ห้องนอนแล้วกันเนาะไปข้างบนดีกว่านะครับ ชัดกลางๆนะฮะโผล่ห้องนอนเลยนะฮะโอเค ตรงไหนวะแมวอยู่ไหนวะแม่งระแวงไปหมดแล้วนะตอนนี้ ขึ้นข้างบนก่อนนะครับข้างบนมีชีสนะครับเราสำรวจไปเมื่อกี้ โอเคหวังว่าหวังว่าทอมจะไม่อยู่แถวนี้นะ โอเคกระโดดขึ้นไปครับนี่เลยนะฮะเจอชีสแล้วนะครับโอเคโอ้โหแม่งอยู่โคตรไกลเลยนะ แม่งอยู่โคตรไกลเลยประตู โอเคตอนนี้เรามีเพื่อนคอย support ให้เรานะฮะ โอเคเราต้องไปแบบระมัดระวังอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ่าเรียบร้อยลงมาอีกขั้นอีกขั้นโดดลงแม่งเลยฮะนี่ถึงแล้วไปในเวลาดันชีสเข้านะครับของแซบปิดประตูเอากูปิดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาอ่าปิดประตูนะครับนี่ปิดประตูนะครับดันชีสเอากูไปหยิบถ้วยอีกปาทิ้งแม่ง นะครับดันชีสแม่งอยู่ตรงข้ามห้องเลยอยู่นอกห้องเลยเนี่ยหนีก่อนได้ไหมเนี่ย มันจะมาไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนนะครับ กลัวแม่งจะมาดิ แม่งเข้ามาตอนที่เราดันเนี่ยฮาเลยนะเนี่ยแม่งไม่น่าจะมาหรอกมั้งนะครับดันไปเลยดีกว่า ดันไปดันไปเพื่อนดันหน่อยเออนั่นแหละแจ๋ว แม่งโซโล่กันอยู่ข้างนอกเลยนะฮะกำลังตะลุมบอลกันมันเลยอ่ะโอเคอัพไปเลย
Wedge of cheese through.
ครับ มีอะไรให้เก็บบ้างนะครับมีอะไรให้เก็บบ้างไปข้างนอกไหมเนี่ยไปข้างนอกดีกว่านะครับข้างนอกมีอันนึงนะฮะ จัดไปจัดไปข้างนอกมีอันนึงนะครับ ไหนวะ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเราก็ต้องมาขึ้นตรงริมนี้นะครับ
Pushed wedge of cheese through.
ขึ้นตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับต้องมาขึ้นตรงริมนะฮะ นี่เลยนะครับ ปีนหลังคาบ้าน
A teammate has been caught.
มับ โอเค ไหนวะนี่ไงเจอแล้วชีส เก็บมา อ่าเรียบร้อย ไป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  ปล่อยเขากำลังปล่อยเขาตีกันไปฮะเรามีหน้าที่ที่จะเก็บชีสอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ <laughs> นี่ครับปล่อยแม่งให้เพื่อนจุกกัน
A teammate has been caught.
ไปนั่นแหละ โอเคตรงนี้ใส่ไปแล้ว ต่อไปเราต้องไปห้องผมว่าห้องกลางน่าจะแจ๋วสุดนะครับมันใกล้สุดนะฮะข้างข้างบนนี่ไปไม่ได้แน่นอนข้างบนนี่แม่งกำลังกัดกันเลยฮะ โอเคตรงไหนวะ โอเคครับ
A teammate has been caught.
มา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 เพื่อนเร็ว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  เพื่อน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  โอเคครับ ดันไปฮะดันไป ดันไป
A teammate has been tied to a rocket.
ก่อนสุดท้ายแล้วให้ตายเถอะ ได้ไหมเนี่ยไม่อยู่กันอุ้ยไม่เกือบเกือบเกือบฮะเมื่อกี้โอเค ถึงเวลาช่วงลงมือกันอีกแล้วนะครับมาได้เวลาพังประตูแล้วครับผม มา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 ดูเหมือนว่าทอมเนี่ยเขาจะเล่นแบบเฝ้านะนะครับก็คือว่าช่วงที่เราทำลายประตูเนี่ยเขาก็จะมีเวลาจับด้วยนะครับสามนาทีกว่านะฮะสี่นาทีแหละนะครับไปไปไป ดูเหมือนแม่งจะเป็นงานเว้ย <laughs> ดูเหมือนทอมแม่งจะเป็นงานนะเว้ยเฮ้ยแม่งเอาว่ะเอาว่ะ นะครับดูเหมือนตอนนี้แม่งไอ้ข้างล่างเนี่ยแม่งไม่ทำอะไรเลยนะเพื่อนนะครับไม่รู้ว่าแม่งบอทหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เหมือนเล่นกันอยู่สองคนนะฮะ หายตัวก่อนหายตัวก่อน เดี๋ยวตั้งหลักดีๆก่อนนะครับ เราตั้งหลักดีๆก่อน เดี๋ยว รอเวลาดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวเรา แม่งมาว่ะมันเห็นผมแล้วเอ้ยนั่นไงแม่งเห็นกูเอ้ย หลบก่อนหลบหลบหลบเอ้ยกูโดนเฮ้ยเกือบ จะพังได้หรือเปล่าวะเนี่ยแม่งสองคนเองอะ ไม่ไหวอะผมว่าไม่น่าจะไหวอะนะครับไม่น่าไหว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เพื่อนกูเพื่อนกูโดนละเพื่อนกูโดนละ เราต้อง เกือบเกือบนะฮะโดนลากเมื่อกี้ผมโดนลากนะแต่ว่ามันติด โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว กินก่อนนะครับกินเค้กก่อนเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือด ไอตัวข้างล่างนี่ไม่ทำอะไรเลยฮะ โห
A teammate has been caught.
มันทำ อะไรของมันวะนะ เด็กเล่นหรือเปล่าวะนะหรือบอทวะ
A teammate has been tied to a rocket.
ไปไป ลุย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 ข้างบน เพื่อนกูโดนจับละ หายตัวไปช่วยก่อนนะครับ ตัวนี้มันดีอย่างนึงอ่ะมันหายตัวได้ไปช่วยช่วยช่วย ช่วย
A teammate has been rescued from a rocket.
อ่า มาแล้ว โอ้โหหายตัวช่วยเพื่อนนะฮะโคตรโกงเลยตัวนี้ ปาได้ไหมเนี่ย นี่ครับอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาปา ปาไปปาไปโอ้โหผมว่าไม่ทันแน่เลยสองนาทียังไม่ได้ถึงครึ่งเลยอ่ะนะฮะการพังประตูเนี่ย ไม่ไหวอ่ะผมบอกเลยว่าไม่ไหวฮะ
A teammate has been caught.
แม่งมาละแม่งมาละแม่งมาละ
A teammate has been tied to a rocket.
ไหนวะ ไหนวะ นี่ไง หายตัวอือหือเกือบเกือบเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้เกือบไม่ทัน
A teammate has been caught.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โหอีกนาทีกว่านะฮะปาไปปาไปปาไป อือหือยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะฮะตรงนี้ด้วยตรงนี้
A teammate has been tied to a rocket.
ด้วย อือหือไม่ถึงครับ อืม หลบก่อนหลบก่อน เพื่อนเราแม่งโดนจับแล้วนะฮะเราจะไปช่วยได้หรือเปล่าวะ โอเคไปช่วยเพื่อนก่อน ทันหรือเปล่า ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ ขึ้นดิเออ ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน
A teammate has been rescued from a rocket.
อ่า เรียบร้อยครับ ไปดิเพื่อนเอาดิ เออไป <laughs> ดีก่อนเดี๋ยวตายไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ไหวว่ะ ดีกว่า ไม่น่าไม่น่าทันครับผม ไม่น่าทันอื้อปาไปครับอือหือกูเกือบเกือบละกูเกือบละ โดนแน่กูนั่นไงกูว่าแล้วโดนแล้วจนได้ โดนจนได้นะฮะ อือหือจบเลยอย่างนี้จบเลยเพื่อนแม่งทำอะไรอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้นะฮะ จบเลย <laughs> ตายแน่กู แพ้เลยรอบนี้นะฮะเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ แมวชนะครับเรียบร้อยแพ้จนได้ แพ้จนได้โอ้โห น่าเสียดายมากนะครับโอเคนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกมนี้ต่อก็คอมเมนต์บอกนะครับก็วันนี้ผมก็มีอะไรบ้างไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ